สวัสดีครับพบกับผมช่างป้อมเหมือนนะครับวันนี้ช่างป้อมนะครับจะมาแนะนำบริการใหม่ของ Steel Online สำหรับผู้รับเหมาเจ้าของบ้านหรือเจ้าของโครงการ หากว่าต้องการสร้างความมั่นใจว่าเหล็กที่เอามาใช้ในงานก่อสร้างนั้น ได้รับมาตรฐานมอกหรือผ่านมาตรฐานมอกข้อบังคับหรือไม่นะครับก็สามารถที่จะส่งเหล็กนะครับมาให้ช่างป้อมเดี๋ยวช่างป้อมจะนำไปทดสอบ อย่างวันนี้นะครับ ช่างป้อมเข้ามาที่ไซต์งานครับเพื่อมารับเหล็กไปทดสอบกัน เมื่อเรามาที่ไซต์งานนะครับ เรามารับเหล็กแล้วเนี่ยเราก็นำไปสู่สถาบันเหล็ก เพื่อที่จะเข้าไปสู่ในห้องแลบในการทดสอบต่อไป ว่าแล้วไปกันเลย ครับ แล้วตอนนี้นะครับช่างป้อมก็อยู่ที่นี่ครับ สถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งที่นี่จะมีห้องแลบและเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบเหล็กในมิติต่างๆ ตามมาตรฐานมอกข้อบังคับของเหล็กครับ ซึ่งถ้าหากว่าผลจากการทดสอบที่นี่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ยืนยันในการขออนุมัติการใช้งาน หรือขออนุมัติในการเบิกค่างวดต่อไปได้ครับ ว่าแล้วเราไปทดสอบกันเลยครับ ได้มาแล้วครับ ผลการทดสอบและตัวอย่างเหล็กที่เรานำมาทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปส่งให้หน้างานกัน แล้วเมื่อเราได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเหล็กที่ได้มาเนี่ยก็จะมีรอยการทดสอบ ซึ่งเป็นเหล็กชิ้นเดียวกับที่เรานำไปทดสอบนั่นเองนะครับ ช่างป้อมก็ได้นำเอาเหล็กตัวอย่างทั้งหมด รวมถึงผลการทดสอบเนี่ยมาส่งมอบให้กับหน้างาน เพื่อที่จะนำไปขออนุมัติการใช้งาน หรือนำไปเบิกค่างวดต่อไปนะครับ หากว่าสนใจอยากใช้บริการทดสอบเหล็กกับ Steel Online สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานติดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่างป้อมขอไปก่อนนะครับ ไปส่งผลก่อน สวัสดีครับ หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Steel Online ติดต่อง่าย จะซื้อก็สะดวก ได้เหล็กคุณภาพดี มีมอกไม่ต้องรอนาน